อ้าวพี่หมอมาถ่ายทำนอกสถานที่เหรอคะ
ครับน้องเอิ้นไปงานเหรอครับ
อ๋อพอดีจะไปทำสกู๊ปเปิดร้านเพื่อนคุณพ่อที่เยาวราชนะคะก็เลยแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศซะหน่อย แต่ว่านัดทีมงานมารับแถวนี้อะค่ะก็เลยแวะมาซื้อกาแฟก่อนแต่เนี่ยยังไม่ทราบเลยนะคะว่าจะซื้ออะไรไปฝากเขาดีอะค่ะ
โอ้ยงั้นพี่แนะนำนี่เลยครับน้ำเห็ดหลินจือสกัด เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ประโยชน์เต็มที่เลยนะครับจากการสกัดนอกจากจะช่วยเรื่องของภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันนะครับเบาหวานแล้วก็เรื่องของความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยนะครับยังลดไขมันคอเลสเตอรอลนะครับทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นแล้วก็ระบบทางเดินหายใจดีขึ้นด้วยนะครับ
โอ้โห โอ้โหประโยชน์มากมายขนาดนี้เนี่ยผู้รับต้องชอบแน่ๆเลยค่ะแต่เอิญจะไปหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะพี่หมอ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกันครับพี่ให้ชุดนี้ให้น้องเอิ้นไปก่อนเลยเพราะว่าพี่เตรียมมาให้กับแขกรับเชิญในรายการแต่ว่าพี่มีสำรองไว้ในรถอีกชุดหนึ่ง
โห โหงั้นก็เยี่ยมเลย
อันนี้ให้น้องเอิ้นไปเลยครับ
งั้นขอบคุณพี่หมอมากๆนะคะ
ครับ
งั้นเอิ้นไปก่อนนะคะ
ได้ครับ
ไว้เจอกันนะคะ
พี่หมอฮะ มิสเทนนิสปีนี้เหรอพี่
ก็พี่เอิ้นไง
พี่เอิญเหรอ
เออ
เฮ้ย
นี่ว่าแต่แล้วจะไปถ่ายรายการต่อได้หรือยังเนี่ย
สนับสนุนโดยยี่ซินเข้มข้นดีดีทุกวัน